Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu col, vete dame el gol. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
ใครที่ไม่รู้จักนะครับว่าทางขึ้นอยู่ตรงไหนนะครับ สามารถ search Google หรือว่า search แผนที่ได้เลยนะครับ แถวนี้จะอยู่ที่ ศูนย์พักพิงสุนัขชัยบุรินทร์นะครับ นครชัยบุรินทร์เหรอ
ใช่
ศูนย์พักพิงสุนัขนครชัยบุรินทร์นะครับ ทางขึ้นมอเตอร์เวย์นะครับ น่าจะใกล้ถึงทางเข้าแล้วแหละ เพราะว่ารถต่อแถวกันเยอะแล้ว เนี่ยนะครับ ทางเข้าถึงแล้ว ก็จะมีเจ้าหน้าที่ เกี่ยวกับทางหลวงนะครับ เปิดไฟแล้วก็ เตรียมพร้อมช่วยบริการประชาชนนะครับเพื่อนๆ ครั้งแรกนะครับ วันนี้เปิดวันแรกด้วยนะครับ วันนี้เปิดใช้วันแรก เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศนะครับ ข้างบนนะครับว่าเป็นยังไง ในช่วงที่วิ่งผ่าน อ่างเก็บน้ำลำตะคองนะครับ น่าจะสวยมาก ใช่หรือเปล่าเขาเรียกอ่างเก็บน้ำลำตะคองหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเรียกชื่อนี้แหละ ขึ้นทางต่างระดับแล้ว โอ้บรรยากาศสวยงามมากครับเพื่อนๆ ไม่มี10 ล้อนะครับ ขึ้นถนนมอเตอร์เวย์ไม่มี10 ล้อนะครับทำให้การจราจรไหลลื่นดีมากครับ เป็นวิวภูเขาบรรยากาศร่มรื่นนะครับ วันนี้ ฟ้าครึ้มแล้วก็ทำให้บรรยากาศเย็นมากครับ ก็จะเป็นหมอกกับภูเขา บรรยากาศวิวสวยนะครับ มอเตอร์เวย์เส้นนี้ไม่กว้างนะครับ เป็นฝั่งละ2 เลนนะครับ มันไม่กว้างเหมือนกับ ที่ถนนในกรุงเทพ แต่ก็ดีครับช่วยให้ จราจร ลดการติดขัดได้ ถ้าเปิดเต็มระบบนะครับ จากบางปะอินจนถึงโคราชเนี่ยก็จะช่วยให้เรากลับภาคอีสานได้เร็วขึ้นนะครับ ลดระยะเวลาได้ดีเลยนะ โอ้นู่นฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย เขื่อนลำตะคอง โอ้สวยงามนะครับเพื่อนๆนู่น เขาเรียกอะไรวะอ่างเก็บน้ำลำตะคองนะแต่มันมีเขื่อนเนาะที่นี่เนาะที่นี่มีเขื่อนลำตะคอง ดีแล้วล่ะที่เราเลือกขึ้นมอเตอร์เวย์นะครับ เพราะว่า จราจรไหลเลื่อนมาก ไม่มี10ล้อไม่มีอะไร แล้วก็รถไหลเลื่อนตลอดนะครับ วิ่งได้ประมาณ120นะครับ เหยียบยาวๆเลยครับ120ครับ ไม่มีแยกผ่าน ไม่มีทางตัด ไม่มีรถจอดนะครับ ปลอดภัยด้วย อุ๊ยบรรยากาศดีนะ ซ้ายภูเขาขวาภูเขานะ เปิดซิงมอเตอร์เวย์โอ้ยสวยจัง บรรยากาศได้เลยนะครับแถวนี้ฝั่งนู้นเป็นอะไรเนี่ย ถ้าไม่มีไฟอยู่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะไรสักอย่าง อุ้ยกังหันกังหัน ด้านขวามีกังหันนะฮะ ทุ่งกังหัน
มองไม่เห็นอะ มันมองไม่เห็น
วันนี้ผมเคโต้นะครับ ช่อง Bigbike Story พาเที่ยวนะครับ นี่ เปิดใช้มอเตอร์เวย์บางประอินโคราชวันแรกนะครับ วันที่ 9 เมษายนนะฮะ ผมพาขึ้นมาชิมลางนะครับ ลองทดสอบขึ้นมาดูนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไง แล้วก็บอกจุดขึ้น แล้วก็จุดลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆได้รู้นะครับว่า จุดขึ้นจุดลงของมอเตอร์เวย์เส้นนี้ที่การระบายจราจรในการกลับภาคอีสานเนี่ยในช่วงเทศกาลเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมบอกเลยว่า ต้องมาให้ได้นะครับเพื่อนๆต้องมาให้ได้นะครับ ดูรถนะครับ ดูบรรยากาศรถนะครับ วิ่งแบบไม่มีติดเลยนะครับ ไม่เหมือนถนนเส้นมิตรภาพนะครับ พอขึ้นมอเตอร์เวย์มาแล้วรถระบายได้ดีมากครับคล่องตัวมาก ข้อดีเลยก็คือไม่มี10ล้อนี่แหละคือข้อดีมากครับ ถึงทางออกกันแล้ว สุดแล้วนะครับ มอเตอร์เวย์ มาออกที่สีคิ้วนี่เอง โรงพยาบาลสีคิ้วนะครับ ทางออกก็คือมาออกสีคิ้วนี่เอง อะไรอ่ะ <laughs> ชี้อะไรวะเนี่ย อะไร อะไร
อะไร
รถเก๋งคันนั้นชี้อะไร นั่นน่ะนั่นน่ะชี้อะไร
อืม
ส่งสัญญาณอะไรวะมากับแก๊งเขาหรือเปล่า สิ้นสุดแล้วนะครับ ทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับ โคราช ทางออกก็คือสีคิ้วนะครับ ก็มาออกบริเวณอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ เพื่อนๆ ก็บรรยากาศดีมากครับ ผมแนะนำเลยนะครับ เดินทางมาให้ขึ้นถนนมอเตอร์เวย์เลยนะครับ รถ ไหลลื่นดีมากนะครับเพื่อนๆ นี่ทางออกละ นี่ก็เป็นถนนหลัก โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเที่ยวที่สนุกๆที่ต่างๆ อะไรก็ติดตามช่องได้เลยนะครับ ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการออกทริป พวกรถมอเตอร์ไซค์แก๊งบิ๊กไบค์ต่างๆนะครับ ก็เชิญกดติดตามแล้วก็รอรับชมคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ